น้ากากแบบ DIY
กวางค่ะ ว้าว เจ็ด
ผลงานของเด็กๆก็จะมีความ สวัสดีค่ะโบตันนะคะ วันนี้โบตันกับกิงกิ้งนะคะ มีของน่ารักน่ารักนะคะ มาทำเตรียมเทศกาล Christmas ที่กำลังจะถึงนี้นะคะนั่นคือการทำหน้ากากแบบ DIY วันนี้นะคะเราได้เซตนะคะเป็นเม็ดโฟมปั้นนะคะของ Nara นะคะ มาทำกันอ่ะกิงกิ้งเทออกมาเลยค่ะแบบนี้ทำเป็นหน้าซันตาคลอสดีกว่านะคะ นี่ก็จะมีลวดลายให้เลือกนะคะ หลากหลายแบบนะคะ วันนี้กิ้งกิ้งเลือกเป็นรูปรูปอะไรคะลูก
กวางค่ะ
รูปกวางค่ะ อ่ะเรามาแกะกันนะ
ว้าว
นี่นะคะมันก็จะเป็นโฟมสีสันต่างๆนะคะ ก็จะมีตัว หน้ากากบนกระดาษแข็งแบบนี้ให้ ใช่เปล่ากับหัวกับหาง ไหนกี้ของน้องรูปอะไรคะ รูปกวางเหรอไหนลองใส่ชิ วิธีการนะคะเขาก็จะมีวิธีเล่นให้ตรงที่ซองด้านหลังแบบนี้นะคะ วิธีก็คือเราก็จะเอาฉีกอันนี้แหละออกมา
ให้น้องฉีกเป็นค่ะ
แล้วอันนี้นะคะมันก็จะเป็น gluten free นะคะ เป็น extra soft นะคะ แล้วก็ air drying ด้วย non toxic นะคะ ก็คือไม่มีสารพิษที่เป็นอันตรายกับเด็กๆเลยนะคะ เหมาะกับเด็กอายุสามขวบขึ้นไปค่ะ นี่มันก็จะเป็นอย่างนี้นะคะ เป็นเม็ดโฟมเหนียวๆอย่างนี้
ให้มันติดมือ
ไม่ติดหรอกน้องขยุ่มขยุ่มกัน โอเค กิ้งทำของกิ้งไปนะ นี่นะคะ ติดลงไปแบบนี้ก็จะติดกับตัวกระดาษเลยนะคะ โดยที่ไม่ต้องใช้กาวนะคะ นี่นะคะ เราก็แค่โปะลงไปตามแบบนี้ นี่นะคะ ถ้าเกิดว่าบ้านใครจัดปาร์ตี้ Christmas แล้วมีเด็กๆนะคะ สามารถเอาตัว Christmas mask เนี่ยเป็นกิจกรรมสำหรับเด็กๆในปาร์ตี้ได้เลยนะโบแต่ว่าเด็กๆจะต้องชอบนะคะมันนี้สนุกมากเลยนะเนี่ย สนุกกว่าลูกอีก
อ้าวติด อ่ะ
ที่โบตันชอบนะคะคือมันไม่เลอะเทอะนะคะ นี่นะคะใช้นิ้วบี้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 ไป ผลงานของเด็กๆก็จะมีความ น่ารักของเขาเนาะ
ของน้องทำเสร็จแล้ว
เสร็จแล้วเหรอ เก่งมาก ตอนนี้เสร็จแล้วนะคะ หน้ากากปั้นนะคะทำแบบเอ่อ DIY นะคะ เป็นอีก item หนึ่งนะคะที่ต้องมีเลยเป็นเม็ดโฟมปั้น Christmas mask นะคะ อันนี้คือผลงานของโบตันไหนกิ้งๆโชว์ผลงานหน่อยลูก เอ๊ะของน้องเป็นรูปอะไรคะ
ลูกกวาง
แล้วก็ขอฝากช่องทางการสั่งซื้อไว้นิดนึงนะคะ หาซื้อง่ายมากเลยนะคะ สามารถหาซื้อได้ที่ร้านสะดวกซื้อ เซเว่น อีเลฟเว่น นะคะ โรบินสัน บี ทู เอส นะคะ ร้าน ซี เอ็ด Book หรือว่าร้านเครื่องเขียนได้ทั่วประเทศเลยค่ะ แล้วก็อย่าลืมไปร่วมกิจกรรมนะคะ ปั้นแล้วโพสต์วันนี้วตันต้องขอลาไปก่อนนะคะสำหรับกิจกรรมดีๆแบบนี้ติดตามกันได้ที่ช่องของเราแล้วก็เพจกิ่งกิ๊งช็อบชอบด้วยค่ะ ขอบคุณมากค่ะ